สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดในสงครามยูเครน ที่ตอนนี้เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงสำคัญเกิดขึ้นในแนวรบตะวันออก โดยเฉพาะรายงานจาก The Kyiv Independent ที่เปิดเผยว่า กองทัพยูเครนกำลังเดินเกมเชิงลึกอย่างมีระบบ จนทำให้แนวป้องกันของรัสเซียบางส่วนเริ่มสั่นคลอน กว่า สาม ปีของสงครามที่ยืดเยื้อ รัสเซียเคยคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของแคว้นโดเนตสก์และลูฮันสก์ได้อย่างมั่นคง แต่รายงานล่าสุดระบุว่า ยูเครนสามารถรุกกลับได้ในหลายจุด โดยเฉพาะบริเวณชานเมืองอาฟิดิฟกา มารินกา และบาร์กมุด ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ สิ่งที่น่าจับตาคือ ยูเครนไม่ได้รุกด้วยกองกำลังขนาดใหญ่เหมือนปีที่ผ่านมา แต่หันมาใช้ยุทธวิธีโจมตีเฉพาะจุด หรือ Pinpoint Strike Strategy ที่อาศัยข้อมูลเรียลไทม์จากโดรนและดาวเทียม ยูเครนได้ใช้โดรนลาดตระเวนรุ่นใหม่ที่เชื่อมกับระบบสื่อสารของ Starlink Military Network รุ่นปรับปรุง ทำให้สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังฐานยิงไฮมาร์สได้ ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที จุดแข็งของยุทธวิธีนี้คือ ความรวดเร็วและแม่นยำสูง ทำให้ยูเครนสามารถทำลายคลังยุทธภัณฑ์ของรัสเซียหลายแห่งในคืนเดียว โดยไม่ต้องใช้กำลังพลมาก มีรายงานว่าเส้นทางส่งเสบียงหลักของรัสเซีย ระหว่างเมืองโฮริฟกาและมารินกา ถูกโจมตีซ้ำหลายครั้ง จนเกิดภาวะขาดกระสุนและเชื้อเพลิงในแนวหน้า ซึ่งบั่นทอนขวัญกำลังใจของทหารรัสเซียอย่างหนัก แม้หลายฝ่ายมองว่ายูเครนเริ่มกลับมาได้เปรียบ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนจาก The Kyiv Independent เตือนว่า รัสเซียยังคงมีข้อได้เปรียบทางด้านกำลังสำรองและอาวุธหนัก โดยเฉพาะรถถัง ที เก้าสิบ และระบบปืนใหญ่อัตราจรที่ยังคงมีจำนวนมาก อย่างไรก็ตามปัญหาภายในรัสเซียกำลังขยายตัวอย่างชัดเจน รัฐบาลมอสโกต้องเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในไตรมาสเดียว และเริ่มดึงเงินจากกองทุนสวัสดิการมาสนับสนุนการผลิตอาวุธ ส่งผลให้เศรษฐกิจในหลายเมืองใหญ่เช่นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและคาลูกาเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี นักวิเคราะห์จากสถาบันยุทธศาสตร์ยุโรปให้ความเห็นว่า สิ่งที่รัสเซียกำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่เพียงปัญหาในสนามรบ แต่คือการสึกกร่อนทางเศรษฐกิจ ที่กำลังบั่นทอนความสามารถในการทำสงครามระยะยาว นี่คือปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้รัสเซียเริ่มลดขนาดการโจมตีเชิงรุก และหันมาใช้ยุทธศาสตร์ สงครามรับ เพื่อรักษาพื้นที่ที่ยึดไว้แทน
ยูเครนได้ยกระดับการพัฒนาโดรนอย่างก้าวกระโดดในปีนี้ จากความร่วมมือกับพันธมิตรตะวันตก เช่นอังกฤษ โปแลนด์ และสหรัฐ ซึ่งส่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเข้ามาสนับสนุนโดรนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Beaver สอง สามารถบินได้นานกว่า สิบ ชั่วโมง และพุ่งโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียได้ถึง หกร้อย กิโลเมตร ทำให้คลังเชื้อเพลิงและโรงงานผลิตกระสุนในแคว้นรอสตอฟและคูส ถูกโจมตีหลายครั้งในช่วงเดือนตุลาคม ภาพถ่ายดาวเทียมจากสื่อยุโรปยืนยันว่า มีจุดระเบิดมากกว่า สิบ จุดในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งแสดงถึงการประสานข้อมูลที่แม่นยำ และมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างดี เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ยูเครนเริ่มก้าวเข้าสู่สงครามข้อมูล หรือ Information Warfare อย่างเต็มรูปแบบ ที่ไม่ใช่แค่การยิง แต่คือการใช้ข้อมูลควบคุมจังหวะของศัตรู การตอบโต้ของรัสเซียและเสียงสะท้อนภายในประเทศ แน่นอนว่ารัสเซียเองก็ไม่อยู่นิ่ง กองทัพได้เสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย รอบเมืองเบลโกรดและคูส ขณะเดียวกันก็เริ่มใช้งานโดรนรุ่นใหม่จากอิหร่านที่เรียกว่าชาเฮดสองสามแปด ซึ่งมีระบบนำทางที่ดัดแปลงให้ทนต่อสัญญาณรบกวนจากยูเครน อย่างไรก็ตาม เสียงสะท้อนจากประชาชนในรัสเซียกลับไม่เป็นไปตามที่รัฐบาลต้องการ มีรายงานว่าทหารที่ถูกเกณฑ์ใหม่จำนวนมากขาดอุปกรณ์และเครื่องแบบที่เหมาะสม บางหน่วยถึงขั้นต้องซื้อชุดกันหนาวด้วยเงินตัวเอง ในโซเชียลมีเดียของรัสเซียเริ่มมีคลิปจากทหารแนวหน้าที่บ่นถึงการขาดเสบียงและการจัดการที่ล้มเหลว ซึ่งสร้างแรงกดดันทางสังคมให้รัฐบาลปูตินเพิ่มขึ้นทุกวัน แม้รัฐบาลจะพยายามเซ็นเซอร์ข่าวเหล่านี้ แต่ยุคดิจิทัลทำให้ข้อมูลไหลออกได้ตลอดเวลา มุมมองโลกตะวันตกและการปรับจังหวะช่วยเหลือยูเครน ฝั่งโลกตะวันตกเริ่มกลับมาให้ความสนใจยูเครนอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางทำให้ความช่วยเหลือลดลงช่วงหนึ่ง สหรัฐได้อนุมัติแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหารใหม่กว่า หกพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมถึงระบบป้องกันโดรนแบบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า และกระสุนอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่สามารถปรับทิศทางกลางอากาศได้ เยอรมนีและฝรั่งเศสก็ประกาศเพิ่มงบประมาณเพื่อผลิตกระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่งตรงให้ยูเครน โดยมุ่งเป้าไปที่การทำให้ยูเครนมีขีดความสามารถในการยิงตอบโต้ได้ต่อเนื่องตลอดฤดูหนาวนี้ ขณะที่อังกฤษได้ส่งเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมด้านยุทธวิธีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรบของหน่วยโดรนยูเครนอีกด้วย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าโลกตะวันตกกำลังวางยุทธศาสตร์ระยะยาว ให้ยูเครนสามารถยืนหยัดได้ โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือเฉพาะกิจแบบปีที่ผ่านมา
มาดูกันต่อที่ความสูญเสียของรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลานี้ รัสเซียสูญเสียกำลังพลเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นาย สูญเสียรถหุ้มเกราะล้อยางเพิ่มอีก สามสิบเจ็ด คัน สูญเสียยานพาหนะและรถน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คัน สูญเสียรถถังเพิ่มขึ้นอีก แปด คัน สูญเสียระบบปืนใหญ่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสาม ระบบ สูญเสียโดรน ยู เอ วี เพิ่มอีก สองร้อยสาม สามสิบห้า บทสรุป ยูเครนกำลังชนะจริงหรือไม่ คำถามนี้อาจไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในตอนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสมรภูมิได้เปลี่ยนไปแล้ว จากสงครามรถถังกลายเป็นสงครามโดรน จากยุทธวิธีการรุกด้วยกำลัง กลายเป็นสงครามข้อมูลและเทคโนโลยี ยูเครนอาจยังไม่สามารถยึดพื้นที่คืนได้ทั้งหมด แต่ในแง่ของนวัตกรรมและขีดความสามารถในการปรับตัว พวกเขากำลังแซงหน้ารัสเซียอย่างชัดเจน และสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหารหรือขนาดของกองทัพอีกต่อไป แต่คือวัดกันที่ข้อมูล ความแม่นยำ และความเร็วในการตัดสินใจ นี่คือภาพของสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สงครามที่ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในสนามรบ แต่ยังเกิดขึ้นบนท้องฟ้า บนระบบดาวเทียม และในโลกของข้อมูลที่ไม่หวั่นหลับไหล ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เชิงลึกจากทั่วโลก ผมจะกลับมาพร้อมข่าวใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ